เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ร่วมกับพันธมิตรจัดเต็มงิ้วแต้จิ๋วซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีไทยจีนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ร่วมกับพันธมิตร ยกทัพงิ้วแต้จิ๋วจากคณะกึงตังเตีย เกียอิกทวง อันดับหนึ่งของเมืองซัวเถา มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน มาเปิดม่านการแสดงบนเวทีหรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยาม ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก กรกฎาคมนี้ด้วยการแสดงงิ้วสุดยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่อชุด มหาอุปรากรสถานปัตภี พร้อมทัพคณะศิลปินและทีมงานกว่า แปดสิบ ชีวิต จัดเต็มตลอด เจ็ด วัน พร้อมคำบรรยายภาษาไทยจีน เพื่อสะท้อนคุณธรรม เชิดชูความกตัญญู ความซื่อสัตย์ และความเสียสละ สำหรับงิ้วคณะนี้เป็นคณะงิ้วอันดับหนึ่งของจีน เป็นศิลปะอายุกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ปี โดยงิ้วแต้จิ๋วถือกำเนิดช่วงราชวงศ์ซ่งหยวน มีเอกลักษณ์ท่วงท่าประณีต การเคลื่อนไหวสอดคล้องกับดนตรีพื้นบ้าน การร้องในสำเนียงแต้จิ๋ว กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมความสัมพันธ์ของชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วกว่า สามสิบ ล้านคนทั่วโลก ถือเป็นการแสดงระดับโลกเทียบเท่าโอเปร่าของโลกตะวันตกทั้งการร่ายรำ ศิลปะการต่อสู้ผสานกับดนตรีสด พร้อมสีสันเครื่องแต่งกายอันวิจิตร ระบบแสงสีเสียงอันทันสมัย เติมอารมณ์ให้กับผู้ชมอินไปกับศิลปะการแสดงที่ล้ำค่าค่ะ เราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะจะพาไปติดตามการเปิดตัว สาม กลุ่มที่ได้รับคัดเลือกให้จัดตั้ง Virtual Bank แต่ละรายมีจุดเด่นจุดแข็งแตกต่างกันอย่างไร แนวทางการดำเนินธุรกิจเหมือนหรือต่างกับ Virtual Bank ในต่างประเทศหรือไม่ สักครู่มาติดตามกันได้ในช่วงเศรษฐกิจ Insight ค่ะ
เตรียมพบที่สุดแห่งปรากฏการณ์จากแดนมังกร ความงดงามของมรดกวัฒนธรรมงิ้วแต้จิ๋วร่วมฉลองครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ห้าสิบ ปี มหาอุปรากรสถานปฐพีตรึงทุกสายตา เจ็ด วัน สิบหก เรื่อง พร้อมบทบรรยายภาษาจีนและไทย สิบถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม ร่วมสนับสนุนโดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย
ซิม Go Travel เน็ตสูงสุด สิบห้า กิก ซิมเน็ตต่างประเทศ ค่ายไหนก็ใช้ได้ เริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เล่นเน็ตฉ่ำที่ไหนก็ได้ทั่วโลก พร้อมสิทธิพิเศษอีกเพียบ Go Travel SIM บนเครือข่ายพันธมิตรอันดับหนึ่งทั่วโลกจาก True d t a c
จับกระแสธุรกิจไทยและต่างประเทศ ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งเศรษฐกิจไทยและเพื่อนบ้าน เจาะลึกมุมมอง